1วันไปเที่ยวกรุงเทพกับแม่ก้อยค่ะ ไปกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ นี่สภาพแม่ก้อยนะคะรู้เช้าจนเย็นจนค่ำเลยค่ะ เที่ยวกรุงเทพแบบจุกๆไปเลย ตอนเช้านะคะแม่ก้อยก็มาที่วัดโพค่ะ นี่ก็จะดังเรื่องการนวดเนาะนวดแผนไทย และตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณนะคะ ใกล้วัดพระแก้วค่ะ เดินออกมาด้านนอกค่ะ ก็จะมีท่าเรือด้วยเพื่อข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะ เพื่อไปดูที่วัดอรุณนะคะ ปิดเทอมแล้วนะคะ อยากพาครอบครัวอยากพาลูกๆมาเที่ยวในกรุงเทพนะแนะนำทริปตามแม่ก้อยเลย ตรงนี้นะคะ ร้านอาหารไทยเยอะมากค่ะทุกคน ชาวต่างชาตินะคะ ก็จะมาทานอาหารที่นี่กันเยอะแม่ก้อยไปรถไฟฟ้านะคะ มาต่อกันตรงนี้เลยที่นี่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ ทุกคนสวยมากแนะนำให้มาเลยนะคะ ที่นี่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ ก็อยู่ที่เดียวกันกับสวนเบญจสิรินะคะ ด้านในค่ะโอ้สวยหรูหรามากๆ ตรงนี้ก็เป็นสวนเบญนะคะ คนก็มาออกกำลังกายกันเยอะมาวิ่งนะคะ หรือจะมาพายเรือเล่น ตรงนี้ก็ถือว่าใจกลางกรุงเทพมากๆเลย
ด้านในก็จะมีการโชว์ศิลปะวัฒนธรรมไทยหลายอย่างนะคะ ต้องเข้าไปดูด้วยตาจริงๆ
โอ้โห1วันนี้แม่ก้อยเที่ยวแบบจุกๆ คุ้มๆเลย อากาศหนาวแล้วค่ะทุกคน ก็ถือว่าเป็นทริปปิดเทอมนะคะ พาเด็กๆมาเที่ยวนะ ขอบคุณที่รับชมแม่ก้อยพาทำค่ะ ที่เมืองไทยนะคะ มีที่เที่ยวอีกหลายที่มากๆ ชาวต่างชาติพยายามจะมาเมืองไทยกันนะคะ ทุกคน เราอยู่เมืองไทยก็ไปเที่ยวให้ครบนะคะ ทุกคน สวยทุกที่เลยจ้า แม่ก้อยพาทำค่ะ